อยู่รถมัน
ไอ้ท้องมันหิวอะครับ
ใช่อ่ะส่วนสกัดครับถวายไปที่เชียงคา
ใช้ด้านข้างครับ สลับเส้นมาให้หมายเลข2ถึงบอลทันครับหมายเลข2
ประตูนี้ไม่ทันนะ คุณอาทิตย์มอบลูกวันใหม่ได้ทุ่ม
หมายเลข2ก็โดนที่ทางด้านของบ้านใหม่หลอก1 2 3 4 5โอ้ผมเคลียร์ก่อนเลย
จะเป็นบอลดูก่อน จังหวะก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลครับมันอยู่ดีครับ ทีนี้
ระหว่าง บ้านใหม่กับบางกะทุ่งครับ ข้างหลัง
สองพี่น้องใกล้ๆกัน
เคลียร์มาครับหมายเลขยังสิทธิอำนวย เอ๊ะจะยิงแบบลูกใบไม้ ล่วงไม่ได้ครับติด18เที่ยวไม่ได้ บ้านใหม่สกัดออกมาก่อนครับ
ทีนี้วีระสุชนจับไว้ถูกเดี๋ยวมันก็เด้ง พุ่งไป ไม่งั้นมีโอกาส
ที่อภิชาติ อภิชาติเสียบอลครับให้กับบ้านใหม่
อย่างนี้ ไม่ถึงไหมไม่ถึงโอ้โห18ของถวายตัดพุ่งออกไป
สนธยาวันทองพุ่มครับ
วันนี้เรื่องของงานโอโซด้วยนะครับ
ครับ
แรงเยอะจริงๆครับหน่วยเชียร์นาวหนึ่งแรงเยอะนะ แสดงว่ายังไม่ปล่อยน้ำ ไม่เหมือนท่านผู้ปล่อยน้ำมาแล้ว
ไปแล้วครับ น้ำทุเรียนครับ
ทุเรียน
หมดแรงเลยครับ เดินขึ้นเขา
ถึงเขา
เอ้า คุกคลิกคุกคลิกคุกคลิกอยู่หน้าประตูครับ เออออกยาวมาครับแหมไม่ถึงครับไม่ถึงตามมาเก็บบอล แก้ไขลูกนี้บอลใหม่ลองยิงโอ้เหมือนกัน
โอ้โห ไม่ได้มองเลยก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียว
ครับนึกว่าประตูนู้นครับ
โอ้ประตูเล็กนึกว่าประตูเล็กที่ไหนไปจริงด้วย คู่มันๆครับคู่แรกคู่ที่3ของการแข่งขันวัน9คนชายครับ
ครับ
รอบรองชนะเลิศ
ครับ
ใคร คู่นี้เสมอก็มีโอกาสเนาะยังมีโอกาสกับครึ่งหลังนะครับในการที่จะตอบ
ครับผม